สุดยอดและกี่วันจะจะถึงวันทอดกระถิน13วันเจสวันนี้เราก็จะต้องรักษากายวาจาแจงเราให้ใสใสสะอาดบริสุดธิด์ในการตรึกระลึกนึกถึงพระเด็บคุณหลวงปู่พระผู้ปรับมรรอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินก็ต้องให้เห็นท่านชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย กายวาจาของเราจะได้สายสาบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นกันนะจ๊ะเอาวันนี้ใครนึกถึงพระเดชคุณหลงปู่บ้างสาธุใครอารัตนาพระเดชคุณหลงปู่ขยาใหญ่ใหญ่ขึ้นได้สาธุอารัตนาท่าหยอเล็กลงได้สาธุน้อมกายของเรารอยู่ในกลางองค์ท่านได้ สาธุรัตนาะท่านอยู่กลางกลายอาการของเราได้สาธุให้ท่านไซเป็นแก้วได้สาธุให้ไซเป็นเพชรได้สาธุให้ท่านซ้อนๆกันได้สาธุโอถูกหลักวิชาเลยไปทำอย่างนี้นะจ๊ะทำทุกวันทำทั้งวันเลย ท่านจะได้เอาเราเนี่ยไปกลั่นให้ใสๆแล้วก็เชื่อมสายบุญให้กับเราบุญบาร,รมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเจียบขดัดสมบัติก็ณสมบัติลาบยศสรเสริญสุขภผลิภาวิชาธรรมกายที่นะจะแล้วก็จะแก้ไขวิบากกับมวิบากมาให้กับเราด้วยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ คาบกคูณสองนี่บางคนสงสัยว่าจะแจกสององค์หรืออ่ะขอบอกไม่ได้ไม่ได้องค์เดียวแต่คูณสองนี่หมายถึงว่าเพราะของขวัญรุ่นรวยคุดโคดนี่เนี่ยได้มีส่วนผสมของหินอ่อนที่ท่านนั่งบรรลุธรรมในบท วัดบสบนบางคูเวียงจงังหวัดนนทบ,บุรีเหมือนเป็นร,รัตนบัลลังก์ให้ท่านบรรลุธรรมตัดสรุวธรรมเป็นปยาญาการตัดสรุวธรรมพระสมสมมาสุทิเจ้าพอเขาลือบสพื้นบสถหลังน้นเพื่อปฏิสังขรณ์ครูพิทย์ก็ขอพื้นนี้มาพื้นนี้นอนนี่มาแล้วก็เอามาบดนมาผสมทำพระผงของขวัญรุ่นรวยโคตรนี้นะจ๊ะ ทุกองค์ก็จะมีอย่างเนี้ยรติผ่านมาแล้วก็แจกไปแล้วมอบให้เมื่อวันศุกร์ที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาสิบวันที่แล้วรุ่นประกายเพชรมอบแมปนี่นะจ๊ะทั้งผู้นำรถผู้นำบุญแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมบุญในวันนั้นซึ่งบางท่านรับไปใหม่ๆยังไม่มีประกายมอบแมปแต่ไปปฏิษาจิตแล้วก็มอบมอบแแบบ เ,เกิดขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆเออที่หนึ่งก็มีส่วนผสมของหินอ่อนที่ท่านบรรลุธรรมแล้วก็สองมีจีวรหลวงปูมีชิ้นส่วนจีวรหลวงปูอยู่ในองค์พระของขวัญรุ่นนี้มีเลจ้ะจึงได้ชื่อว่ารุ่นโรยโคตรคูนสอง นี่หินอ่อนเน่เป็นประดุจบาลังที่ตัดสูุธรรมบรรลุธรรมท่านนั่งทีเดียวบรรลุแต่จีวรใช้หลายทีเ oh. ออนี่นะ <Yeah. S 1> ใช้ตลอดชาติเลย <Yeah. S 1> ใช้ก่อนหินอ่อนตั้งแต่บวชมา <Yeah. S 1> ใช้ทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนเรื่อยมาถึงกลางพรรษาที่สิบสอง ถึงได้ดังอที่หินอ่อนและกบบรบลุธรรมแล้วก็ใช้ตลอดชีวิตกันนั่นเลยใช้สอนธรรมะใช้ปราบมารก็จะต้องมีจีวรท่านไม่มีไม่ได้ไม่ได้และจีวรของท่านนี่มีทุกกายนะอพถึงการรูละเอียดอาะมีจีวรนี่เออเป็นพระข้างในเป็นพระนะ ไม่เหมือนกายมโนรีของเราหรอกท่านเป็นพระแล้วก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อืืโอ้สอนอนๆอนกันอยู่นับไม่ท้วนเลยโดยเฉพาะกายของท่านที่แล้วก็บวิชาธรรมกายไปแล้วก็ยังไปซ้อนกับพระนิพพานแล้วก็พระผู้ ปรับมารเป็นทีมแหละเนื่องไปถึงท,ที่ที่ส่งท่านมานสั่งท่านมานี่นี่ยนะเออให้มาทำภารกิจพิเศษนี่ปรับมารมารห้าฝูงต้นเหตุของมารห้าฝูงมารห้าฝูงมีอะไรบ้างกทมอขออ,อ อัะก็กิเลสมาอืมทอเทวะบุตมาโมมาตูมาขอขันธึมาอออาพิสังขารมาจ้ะอันนี้แค่เป็นเครื่องมือของมารที่อยู่ฉากหลังเนี่ยปราบนี่ท่านก็จะไปไปถึงต้นเหตุฉากหลังในฉากหลังนี่แหละ ที่ส Shift, 1, ่งเครื่องมือมานห้าฝูงมาปกครองสัพสัตว์ทั้งหลายน,นี่เนี่ยนี่แหละจ้ะก็จะไปซ้อนตรงนั้นเลยป่ายโอเยอะแยะนับไปทวนประเั็นจริงใช้คำว่าคูณสองน,นี่แหละจ้ะจะมอบให้ในวันที่ท่านปลื้มเออถ้าไม่ปลื้มไม่มอบอา่านี่นะ ต้องทำให้ท่านปลืม้มในวันกฐินที่จะถึงปีนี้ตรงกับอาทิตย์ต้นเดือนที่สองพฤศจิกาย,ยนดเดี๋ยวเวลาอีกสิบสามวันนี้เนะี่ยอีกสิบสามวันจะต้องทำให้ท่านปลืม้มเพอท่านปลื้มปุ๊บ,บอเออม,มอบให้เลยนี่นนะเอ,อนีน้ำการน้ำการดีเดียวแหละ